สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง YouTube นาคบัวจะพาท่าน มาพบกับลุงธง บุญสุขนะครับ ซึ่งเป็นผู้พิการ ขา ข้างขวา ขาด้วนนะครับ ก็ ประกอบอาชีพถักแหขาย เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับลุง ธง บุญสุข นะครับเอาสวัสดีครับคุณลุง สวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับ
ลุงธงอายุ
65
65เกิดเปิดพ.ศ.
2499
2499ปีวอก ลุงธงนี่เป็น คนบารกรรมโดยกำเนิด
ทาโก
อ๋อคนท่าโก
ทาโกมาเกิด
เดิมทีนี่พ่อแม่อยู่ท่าโกเหรอ
ทาโก
อ๋อ
มาโตบางระกำ
มาโตบารกรรม
มาเรียนเนี่ยบวิทย์โรงพยาบาลเนี่ย
อ๋อแล้วก็ มีโตมาก็ประกอบอาชีพ
ก็แต่ก่อนก็ทำอู่เว้ย
อ๋อทำอู่
ทำก่อสร้างทำอู่เว้ยทำอู่ใครคิดอ่ะ
เป็นช่างอะไร
ก็ช่วงล่างเองออกอ่ะ
ช่างช่วงล่างช่างออกช่างเชื่อม
แล้วก็ออกไปแล้วก็ไป ทำเหมือนเดิมแล้วก็กลับมาอีก
ตอนนี้65
แล้วตอนนี้มาก็เลย เราไม่ได้ทำอู่เราก็เย็บแผล
อ๋อ เอาแล้วไปไงมาไงเป็นคนพิการขาขาดขาด้วน
โอ้โห
เราขอเล่าให้ฟังได้ไหม
อุบัติเหตุสิ
อ๋ออุบัติเหตุ
จังหวัดแพร่นู่น
จังหวัดแพร่ ไป ถึงจังหวัดแพร่เลยเหรอล่วงถนนหรือยังไงอุบัติเหตุ
ชน
ฮะ รถชน
ไปเขาเราขาหักมันตาย
เหรอ ใครคนขับอ่ะ
ไม่รู้จักชื่อ คนล็อกวางอ่ะไอ้มอไซค์ชนเสากิโลดิ
รถ ยนต์ มอเตอร์ไซค์มาชนเรา
มอไซค์ ไปกันก็สมคิด เพื่อนกัน เราซ้อนไปอย่างกันซ้อนไปกับนายอ่ะ
กระชานเองมอเตอร์ไซค์หรือเปล่า
มอไซค์
อ๋อเรามอเตอร์ไซค์
ไม่ได้ชนอะไรเลยชนเสากิโล
อ๋อชนเสากิโล
แหกโค้งอ่ะพูดง่าย
เอาแล้วเราไปกันสองคน
ทั้งหมด2 คัน 4 คน
อ๋อสองคันสี่คน
และของเรามันไปชนก่อน
แล้วมันก็ชนตามเราอีก
ไม่ชนแล้วเราชนแล้วก็เรียบร้อยเลยมันตายไปแล้วอ่ะ ไอ้คนชนมันตายไอ้คนขับอะของเรามันตายอะ
อ๋อแต่ไอ้คิดนี่อีกคันนึง
ไอ้คิดอีกคันนึงไปกับเพื่อนกันที่แพร่
อ๋อ อ๋อ
ไอ้คิดก็เลยกลับมาหาเรากลับมาดูหาเราไม่เจอ
แล้ว แล้ว ไปอยู่ตรงไหนอ่ะ
เอาไปอยู่ในท่อหน้าวัด
ล่วงไปอยู่ในท่อ
เขากระเด็นเข้าไปอยู่ในท่อ
ก็ไปรักษาอยู่ก็
หัวกวาง
ขา แล้วเขายังไงถึงตัดขาลง
ก็โอ้โหมันแล้วก็มาโรงพยาบาลพุทธอ่ะ
ขามันหักหรือขามันเละ
เนี่ย แต่
ขามันผิดรูป
โอ้
อ๋อ
อีกข้างนี้ก็หมดเลย
ครับก็
ก็ขานี่อีนี่มันฉีกเลยนะ เขาไม่ได้ต่อเส้นเลือดให้ไง
อืม ก็เลยขาก็โดน
รีบลงอย่างก็เราย่างกระดูกกันเอง
ขาก็ตัดโดนตัดไป
จะดีก็มา
แล้วกี่ตั้งแต่รวมแล้วกี่ปีนะย้อนไป
โอ้
ประมาณ
ก่อนได้คิดมีเมียคนแรกอ่ะ
เอากันนั่นไง
ก็เฉพาะลูกมันก็15
20 กว่าปีแล้ว20 กว่าปีที่
<laughs> ที่ลูกมันตายอ่ะ
ก็ยอมให้หมอตัดไปเลย
ไปไอ้ทีแรกพอออกมาแล้วก็ทำงานที่บ้านไอ้คิดไปใต้แล้วกลับมารับไป
อืม
ขึ้นเหนือที่ รับไปเหนือ ไอ้เราที่แล้วเราก็ไปทำงานอยู่
ช่างเชื่อมเป็นช่างเชื่อมอยู่ที่บ่อน้ำมันลานกระบือ
นั่นแหละแล้วก็ออกมา ไปทำได้ 3-4 เดือนมั้ง
อ๋อ
แล้วออกมาไอ้คิดมาจากไหนก็ไม่รู้ก็
แล้ว
มันบอกมาจากประจวบแล้วมั้ง ก็มาชวนเราไปอย่างนั้น
อืม
นายมาชวนเราไปเงี้ย
ไม่พูดถึงตั้งแต่ตอนช่วงที่เรา โดนตัดขานะตอนนั้นมีเมียมีครอบครัวไหม
ไม่มีอ่ะ
ตัวคนเดียวอย่างนี้แหละ
เลิกกันไปแล้ว
เคย อ๋อเคยมีลูก
ไม่มี
มีแต่เมีย เลิกกันไปก่อนหน้านั้นแล้ว
เลิกกัน
เราก็เลยไม่
ก็เหมือนแม้เรา
เราก็ไม่เป็นภาระ
ต่างคนต่างไปเขาอยากไปก็ไปปล่อยเขาไปเราจะไปอะไร
พอ พอโดนตัดขาเราเป็นไงใจเรารับได้ไหมปรับตัวยากไหม
ฮะ ไม่เกี่ยว
เนาะ
ไม่เกี่ยวเลย
เราปรับตัวได้
ไม่เห็นเป็นไงอ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่คิดผิด
อืม ก็ถือว่าเป็นลุงธงบุญสุขนี่ก็ ถือว่าเป็นบุคคลตัวอย่างที่
คนเรานะ
อืมอืมเป็นคติสอนใจหรือบอกให้
นี่ ก็จริงๆนะไม่ว่าใครอะ
คน อืม
ก็หมอโรงพยาบาลพุทธ ตัดขา
เหลือเยอะไหมที่เหลือเนี่ยขาที่ตัดเนี่ยลองเอาอ๋อ
มันหักนี่หักนี่หักนี่ สามท่อนน่ะทีนี้ฉีกต่อเส้นเลือด
อ๋อ
แล้วเขาก็มาตัดแล้วเขาก็เหยียบขึ้นมาอีกอะตัดทั้งหมดนะ
อ๋อ
เขาบอกว่ามัน กลัวไปหมดเลยลายเขาตัดหมดเลยลายเลย
อ๋อ
ตอนนี้ก็หมอก็ถาม บอก ตัดขาแล้วจะคิดฆ่าตัวตายไหมอะไรไหม เขาก็ว่างั้นนะ
เขาถาม
ถามดิ ไอ้เราก็บอกเขาบอกว่า หมอ ถ้าคนไหนคิดฆ่าตัวตายคนนั้นก็โง่ เราไม่ใช่นอนนะ ก็ตัดขา มารับจ้างสารมะเข่ง ปะทูอีกอะ
สารตะแข่งวัตถุด้วย
ปะเข่งปะทู ของตะขี้อะ
อ๋อ
แล้วก็ไปนอนเฝ้า
ของบัวขี้บัวขี้
ตอนกลางวันไปสอบไป
อ๋อตอนนั้นตัดขามาใหม่ๆก็ปลาทู
สารเข่งปะทู
สารตะแข่งปลาทู
พอกลางคืนไปรับจ้างเฝ้างัวเขา
สารตะ สาร อ๋อเป็นยาม
หมายเฝ้างัว
ก็เหมือนยามเฝ้างัวนั่นแหละ
นั่นแหละบ้านจีกิมลีเนี่ย
อ๋อ
ของผัวเจ๊งัว
แล้วก็สารตะแข่ง
ได้เดือนละ 400
สารตะอ๋อ แล้วสารตะแข่งได้วันเท่าไหร่
ฮะ
ตะแข่งได้วันเท่าไหร่
โอ้สารมั่งซอมมั่ง10 กว่าบาท
อ๋อ
บางทีเขาก็ให้ปลาทูมากิน
อืม
มันงั้น
ก็อยู่สารตะแข่งอยู่หลายปี
มันไม่นานแล้ว
ไม่
มันก็ประมาณพอเราแข็งแรงออกไปทำอูอีก
หมอถามว่าจะเสียใจจะฆ่าตัวตายไหมอะไรเงี้ยนะหมอเขา
เขาก็ถามนะ
อ๋อ
ก็เด็กชลประทานมันแขนไอ้ขาหัก แล้วก็คนบ้านใหม่ คอมันเนี่ยไอ้หลังเนี่ยกระดูกหลังมัน
อืมอืม
หัก เขาก็ถามเขาถาม เราจะไปอะไรเรามองโลกในแง่ดีๆไว้ มันก็ไปได้อะ
อ๋อแล้วหลังจากเลิกเฝ้างัวเลิก สารแข่งปลาทู
ไปกลับไปทำอูอีก
กลับไปทำอู่อีก ทำอู่อยู่อีกกี่ปีอะ
ไปคิดเนี่ย ฮะ
ทำอยู่อีกกี่ปี
โอ้ก็เป็น ก็ประมาณ2 ปีวะ
แล้วไปไงมาไงถึงมาถักแหนะ
ไอ้ทีนี้ ไอ้ชายขายอูแต่ก่อนอยู่กับไอ้คิดแล้วก็ไปอยู่กับไอ้ชาย
อ๋อ
หน้าบอกวิกนะแล้วตอนนี้ มันเปิดมันเลิกกิจการมันก็ต้องคงจะไป
อืม
เราก็ เราไม่เอาแล้วว่างานลงงานหนักอะไรนั่งเชื่อมันตากแดดตากไม้เอามันอย่างนี้ดีกว่า
ไม่เคยนึกท้อ
จะไปทอแล้วเราก็ทำเราไปได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น เราอย่าไปคิดว่า
ถึงขาจะขาดอะไรนี่ก็ทำอู่ได้
มันไม่เกี่ยว มันไม่เกี่ยวกับขามันเกี่ยวกับมือมือเรายังทำได้ปากเรากิน
เราสู้ชีวิตอย่างเดียว
แหกูก็ไปทอด
ไม่ได้คิดอะไร
ไม่ได้กินมึงลงได้กูก็ลงได้ดำกูก็ดำได้อะ
ทอดแหลงปลา ดำได้ว่ายได้
ดำได้ว่ายได้หมดอะ
ทอดแหนี่ฝีมือฉมังเลยก็ว่า
ก็ไม่รู้ว่าก็ลงสนามมา2 ปีอะแต่สู้เขาไม่ได้ครับ เขาสองขาเราขาเดียวอะ
อ๋อแรงเหวี่ยง
บอกขาเดียวมาเลย
แรงเหวี่ยงแรงเหวี่ยงเราสู้
ใช่
แรงเหวี่ยงเราน้อย
แรงเรามันผิดเขา
เราก็มาถักนี่อย่างนี้
การยันการอะไร
แล้วก็เลยหันมาถัก
แต่นั้นตอนนั้นมันถากแล้ว
อ๋อเริ่มถักแล้วไปเรียนมาจากไหนอะมีคนมาฝึกสอน
ใช้เองด้วย นะ
มีคนมาสอน
เคยเย็บมาก่อนแล้วแต่ก็ต้องเป็นหนุ่ม
อ๋อ
เย็บอยู่บ้าน อีดอกไม้ตรง ไอ้ ส้วมอ่ะ ไอ้ยาเนี่ย
อ๋อเย็บมาก่อนแล้ว
เย็บกันมาแล้วก็เย็บกันมาแล้วก็ทอดกันนี่บ่อนั่นน่ะ อีบ่อที่ว่าบ่อหลวงที่ปล่อยนะ
มายุคหลังนี่ก็รับเย็บอย่างเดียวไม่ได้ออกไปทอด
ไม่เคยไปแล้วก็เรือก็มีน่ะ
หยุดทอดมากี่ปีแล้ว ทอดแห
โอ้ก็หลายปีว่ะ
หาปลา
หลายปีว่าที่บอกว่าไปไม่ไหวอะเราก็ไม่มีใครไปอะ
อ๋อ ครับ
เครื่องมือยังมี
ครับท่านผู้ชมนี่ลุงธงบุญสุขอายุ
ก็ไปก็เคย
65 ปี ก็เป็นคนสู้ชีวิตอีกคนหนึ่งก็
เราจะไปแล้วเด็กเอ้ย
อยากจะให้ลุงธง ฝาก ข้อคิดและ
อ้าวจริง
คติดีๆให้กับผู้ที่ เกิดอุบัติเหตุหรือว่า
เราดูเขาเราดูตัวเรานะเลข
มี ครับครับ
เราดูตัวเรา เราเป็นแค่นี้ ที่เขาเป็นยิ่งกับเราเขามีครอบครัวเขาจะไม่อยู่ได้
อ๋อ
เขาก็ออกโทรทัศน์ดีนะ
เราก็ดู
อ้าว เขาคานไป
ครับ
สูบน้ำ
ครับ
ทำนาเขาทำไมทำได้
อ๋อ
แล้วเรายังเดินได้
ใช่
เรายังทำได้
ครับ
แล้วแต่ที่ใจเราจะสู้หรือไม่สู้ถ้าใจไม่สู้มันก็ไปเลย
อยู่ที่ใจอย่างเดียว
ถ้ามัน เบนเข็มไปทางไหนมันก็ไปทางนั้นน่ะ เวลานั้นเรา เอาเหล้ามายอมใจกินไป มันก็แค่นั้นนะหมดฤทธิ์มันก็ไปแล้ว เดี๋ยวมันก็เริ่มอีกมันก็เป็นอย่างเก่า
มันก็ ต้องอยู่อย่างเดิม ไม่
นี่ก็กิน แต่อยากเมื่อไหร่กินมันนั้นเบียร์ขวดสองขวด
แต่ กิ นเพื่อความสนุกไม่ได้กินเพื่อประชดชีวิต
ไม่ใช่
อ๋อ
ถ้ากินอย่างนั้นเขาเรียกว่าประชดชีวิต
ประชดชีวิต อย่างเรานี่
กินแบบ
กินสังสรรค์กับเพื่อนสนุก
มากินคนเดียว
อืม นึกกลุ่มใจมาก็กินบ้างเล็กน้อย
เอาอยากกินวันนี้ก็กินเลยซื้อมาสองขวด มันก็ 100 กว่าบาทกลับแก้มให้มัน200
ครับ แหที่ลุงธงถักอยู่ มันมีความยาวเท่าไหร่นะอย่างเงี้ยนะ ลุงธงบุญสุข
9 ศอก ขึ้นเผาเหลือ7
นี่ครับความยาวของ ตอนนี้ได้ประมาณ8 ศอกแล้วใช่ไหม
8
8แล้วเหลืออีกศอกเดียวก็จะจบแล้ว
ใช่
เดี๋ยวก็จะติดลูกแห
ติดลูก แล้วก็ตอนนี้ก็
ราคาถักนี่ประมาณเท่าไหร่1,500หรือว่า2,000
ปีนี้2,000
ได้ของเราด้วย
ของเราลูกของลูกแต่จะเป็นลูกถ้าพันไอ้2,000นี่นะ
อย่างนี้เขา
ลูกของเราด้วยอะไรด้วยมันก็ไม่ได้เท่าไหร่แล้ว
ลูกหมายถึงลูกโซ่
ลูกโซ่ลูกหัว
อ๋อ
ปีนี้เห็นเนี่ยขอเพื่อนมันให้มันซื้อลูกเอาเอง
ตอนขึ้นลองหยิบมันขึ้นดูที่ขึ้นเริ่มขึ้นยังไง
นะ มันก็เหมือนกันนะ
ลอง ให้ลุงธงลองหยิ
ถ้าเริ่มมันต้องเริ่มจากจอมนี่เลย
บ อ๋อเริ่มจากจอมเขาเรียกจอมเหรอตรงนั้นอะ จอมเราก็ต้องถักเหรอ หรือว่าเขามีมาขาย
ไม่ขายเราทำของเราเองแล้วตอนนี้
จอมก็คือตัวนี้เราก็ทำเองขึ้นเอง
ทำเองหมดเลยสำเร็จเลยของเราหมดเราไม่ได้ไปจ้างใคร
มันขึ้นกี่เส้น มันขึ้นกี่เส้นอ่ะจอมอะ
12
อ๋อตามหลักทุกไปเพราะมันจะใหญ่กว่า
มันก็ ไอ้นี่เราเย็บไอ้นี่ผืนนี้นี่ปากใช่ไหม
ครับ
ถ้าเรา24ก็เหมือนกับเราเย็บแผล ใส่ไปไอ้นี่24มันก็กลายเป็นแผล2ผืน
อืม
มันก็กินค่าได้เราไป
อ๋อ
เป็นร้อยอ่ะ100 กว่าบาท
แล้ว
100 กว่าบาท
มีกำไรต่อผืน100 กว่าบาท
แล้วก็ลูกก็ลูก300
อ๋อได้กำไรลูกอีก300เป็น400
ไม่ใช่กำไรนะไอ้กำไรไม่ใช่ เราหักค่าลูกค่าได้หมดแล้ว เหลือนั่นก็เป็นของเราก็ได้
อ๋อ
1,500เราตีซะเนี่ยปางเราก็ได้ 1,500
1,500 โอ้ก็พอเลี้ยงตัวได้
ก็3 เดือนก็เดือนละ 500ก็เอาไง
แล้วตั้งแต่ช่วง เนี่ยเราได้รับการดูแลจากหน่วยงานเขาอย่างไงบ้างช่วงที่เกิด ถูกตัดขาออกไปนะ มีหน่วยงานอะไรเข้ามาดูแลบ้างไหม เทศบาลยุคนั้นยังไม่มีเทศบาลเหรอ
ก็โอ้โหก็กำนันได้ช้า
อ๋อยุคนั้นยังไม่มี
โอ้ไม่มี
ยังมี
แล้วจะไป
แล้วมายุคนี้มีเทศบาลนี่เขาเข้ามาดูแลอะไรไหม ก็ได้
ก็มีอยู่ตอนนั้นก็มีอยู่เขาพวกนั้นเขาจะมาเสนอไง
ใครอ่ะ
ที่ว่า นายกไอ้ร้านทองนะ
อ๋อนะ นายกประพันธ์ชัย
ประพันธ์นั่นนะ
จิติประเสริฐ
ก็มาไอ้พวกเด็กๆก็มาติดต่อไปเย็บแผล
เสนอว่าไง อ๋อ
ให้เขาเย็บแผลนะไปสอนเขาเย็บแผล
อ๋อไปสอนเย็บแผลเป็นวิทยากร
นะ
สอนเย็บแผล
ไปได้2 ครั้งมั้ง
อืม
อีกครั้งได้600มาครั้งหลังไอ้ ก็มีไปหลายคนมีไอ้โจไอ้จำไปและ ไม่ใช่อะไรแล้วของอะไรเลข ของอะไรอยู่ที่ใจเราเราอย่าไปอะไร มันจะมีเมียหรือไม่มีก็แล้วแต่ เราอยู่ไง ถ้าสมมติเอาเราไม่มีเราอยู่กับพ่อแม่เรามา เรามีเมียเราก็ต้องหากินเรา เราไม่มีเราก็ต้องหากินเรา ทุกวันแล้วไปไม่ไหวอ่ะพูดง่ายๆ
ไม่เคยนึกโศกเศร้าเสียใจ แล้วตั้งแต่เขามีเบี้ยพิการนี่ได้มากี่ปีแล้ว หรือตั้งแต่ปีแรกเลย
โอ้ 500 เอง
พอมีโครงการมาก็ได้เลย
ก็ได้500เลย
แล้วตอนนี้เขาปรับมาเป็น ใช่ไหม
เดือนนึงอะ
เดือนหนึ่งอ่ะ
ไม่พอ
ไม่พอแต่ก็ยังดีพอมีได้
มันไม่ใช่แล้วเลข เสมอเรากินกันนะ มันก็ ใกล้เคียงเงินแค่1,600
อืม
1,600ถ้าเราพูดถึงว่าพอไหมไม่พอ
อ๋อ
อ้าว เราต้องซื้อไอ้นี่กะ เราลงทุนนะ
ต้องซื้อเราลองลงทุน
เขาแปบไก่กะ
ขอเลี้ยงไก่ด้วย เดี๋ยวท่านผู้ชมตอนนี้ ลุงธงไม่ได้เป็นช่าง ไม่ได้เป็นคนถักแหอย่างเดียวนะครับ ยังเป็นคนเลี้ยงไก่รับจ้างเลี้ยงไก่ให้กับ เซียนไก่ด้วย
เออ
ครับเดี๋ยวสักครู่เราจะให้ลุงธงพา
ละ
ไปดู ไก่ทางล่าง
งูลา
แล้วตอนนี้ได้ เบี้ยผู้พิการแล้วยังได้ เบี้ยผู้สูงอายุอีก
ก็ได้1,600
ได้1,600ตอนนี้บ้านพี่ชายหรือบ้านเรา
บ้านเราหลังโน้น
อ๋อ
ไม้อยู่
พอมันบ้านมันเรียงกันไปอย่างนี้เป็นท่อนนี้เหรอ
มันบ้านคนละบ้านเลขที่ของเรามัน258/3ของเขา258/12
คือมันจะยาวเงี้ยแต่เป็นของเราอยู่ท่อนหนึ่งเหรอ
กันหน้าหลังไม้เนี่ยทันหน้ามอเตอร์ไซค์ไปเนี่ย
อ๋อที่เห็นหน้ามองเห็นไม้เนี่ยนะของเรา
นั่นแหละ
แล้วหลังถัดไปโน่น
ของเขา
อ๋อแล้วที่หน้าเนี่ย
ที่นี่ของแม่ยายเขา แต่เขาบ้านเลขที่เดียวกัน
อ๋อ ก็เป็นบ้านเราไม่ได้
มันอยู่แล้ว
เราก็หุงหากินของเราเอง
เราก็ไปเนี่ย ก็พี่ซื้อมั่งเราซื้อมั่งไหนจะกับข้าวของมันแพงจริง
ตัวคนเดียว
บางครั้งมันก็มากบางครั้งมันก็น้อยบางครั้งมันก็พอบางครั้งโดยมากมัน
เวลาไปหาปลามีขายได้ดีไหม
ปลา
ตอนชีวิตหาปลา
พอได้วะได้ดีวะ
เหรอ
ได้ดีเลยแหละ ก็แต่ก่อนเนี่ย
ไปเรือเอาต้องมีเรือหนึ่งลำ
เรือมีเนี่ย
อ๋อ
มีทั้งสองงุน
เรือสองลำ
สามขายไปลำแล้ว ก็หาในหนองเนี่ยแต่ก่อนเขายังไม่ปล่อยผักปอดนะ
อ่า
ก็เอาขายไปผืนนึง
หนองลี
นั่นแหละ
หลังโรงเรียนบส
เอาเรือไป
ครับ
ไว้โน่นเลยแล้วทีนี้ขายตอนเช้าเราก็ แต่ขายนั้นมันขายเล็กนะ ขายมันสั้นขายลูกนึงอะ2 เซน เช้ามาก็ตอนช่วงนั้นไปลงคนเดียว ก็ได้ ว่าถ้า2 โมงเช้านี่ก็ได้แล้ว700-800
โอ้โห
เผื่อๆก็เป็นพัน
ก็ ถักแขหาปลา
มันก็ได้นั่นแหละ แล้วก
ทำอู
็
ทำอูใช่ไหม
โอ้
ผ่านอาชีพมาเยอะ
มันแล้วแต่เราจะเลือกเอาทางไหน
อยู่ ตอนเป็นเด็กก็เคยอยู่รถลากไม้
ใช่ ไปนครไทย
ตอนที่อยู่รถลากไม้ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณ14-15
14 15ไปอยู่รถลากไม้แล้ว
ใช่อยู่นครไทย
ไม่กลัวไม่กลัวคือรถลากไม้ไม่กลัวโซ่ขาดอะไรขาดเหรอ
ก็แล้วแต่เสี่ยงเอาอะ เขามาดูรถ ก็แล้ว
อ
เราจะ
ยู่มากี่ปี
อดเราจะเอาอดหรือจะเอาอิ่ม
ตอนนั้นอยู่มากี่ปี
โอ้ก็หลายก็นานเหมือนกันวะ ทีนี้เราไม่รู้ว่า
ไป เดี๋ยวให้ลุงธงนะครับท่านผู้ชมพาไปดูไก่ที่ ลุงธง บุญสุขเลี้ยงไว้นะครับ
มันขึ้นมาท้ายรถนี่4
ครับท่านผู้ชมตอนนี้ลุงธงจะพาเราไป
โมงอะ
ดูไก่ชนที่เลี้ยงไว้ใต้ถุนบ้าน
ไอ้เนี่ย
20 กว่าปีครับน่าจะ30 ปีแล้วเนี่ยที่ ลุงธงแก ตัดขาไปแล้วก็สู้ชีวิตมาจนถึงทุกวันนี้ ไปท่านผู้ชมเราไปดูไก่ชนที่ลุงธงเลี้ยงไว้นะครับ
ไม่รู้นะมันจะจริงมันจะเท็จไม่รู้นะ พ่อมันที่3 ล้านนะ
เหรอ ที่จะลงไปดูเนี่ยนะ
ก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้นะไอ้แฟนมันบอกนะ
โอ้
คนข้างบ้านเนี่ย
นำมาเจอไก่ดีแล้วท่านผู้ชม
นี่ไง เนี่ย นะ
แปลกหน้าไม่ได้เลยเหรอ
โอ้ไม่ได้เลยมันพม่ามันเปรี้ยว
อ๋อพันธุ์พม่าเหรอ
มา ไปหลังที่ก่อน มาแดงมา
ครับท่านผู้ชมตอนนี้ลุงธงได้ พาเราไปดูไก่พม่าที่เพาะไว้นะครับ เขาลุงธงบอกไก่มันเปรี้ยวมันตื่น
มาโดน มา เร็วๆมา
เป็นพันธุ์พม่าเหรอ แล้วพ่อมันนะทั้งพ่อทั้งแม่
พ่อมันอยู่ไอ้โน่นพ่อมันเขาเอาไปที่บ้านมัน
ไอ้ลักษณะของพม่ามันเด่นยังไงลุงธง
ไอ้นั่นน่ะ ไอ้เทียบกัน
อ๋อตัวผู้เนี่ยนะครับนี่เป็นลูกไก่พันธุ์พม่า สวยมากเลยครับลายนี่ก็เรียกลายข้าวตอกเหรอ
สา
ลายอ๋อลายสา ครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวเขาก็มาเอาไปหมดแล้วเนี่ย
เนาะ เป็น รับจ้างเลี้ยงรับจ้างเพาะเหรอ
ก็เขาเพาะมาให้แล้วเราก็เลี้ยงให้เขา
เขาให้ตัวยังไงอะ
เขาว่าให้500อ่ะ
ต่อคอก พวกข้าวพวกอาหารนี่เข้ามาให้
เราดิ
500จะคุ้มกับข้าวไหมเนี่ย
มันไม่คุ้มครับ
แต่เราก็ชอบก็เลี้ยงไป
ก็เลี้ยงของเราด้วยของเขาด้วยไง
อ๋อ
อาทิตย์แล้วเขา
แล้วเวลาเจ้าของเข้ามามันกลัวไหม
มันเข้าเล้าอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวก็บอก4 โมงเย็นเดี๋ยวมันก็เข้ามาแล้วเลี้ยงมันในเล้า
เอาที่หวาน ลุงทงหวานเข้าหวานเข้า หวานไกลๆ
นะ
ครับนี่ลุงธงคนสู้ชีวิตนะครับ ไม่เคยย่อท้อ
วัวที่มันเห็นคนนั้นมันก็ไม่
แม้แต่ขาจะโดนตัดลุงธงก็บอกว่าไม่เคยโศกเศร้าเสียใจ เป็นคนสู้ชีวิตอย่างเดียว ทำทุกอย่างนะครับ เป็นช่าง ซ่อมรถยนต์ตามอู่ สานตะเข่งประทู
โอ้
ทอดแหหาปลา ถัก แห นะครับทุกวันนี้ก็ถักแห ครับนี่แล้วก็ รับจ้างเลี้ยงไก่แล้วก็เพาะไก่ชน
เราก็พองเราด้วย
ไว้จำหน่ายเทศบาลบารกรรมนะครับซอยลงเรื่อย คนบารกรรมรู้จักกันดี ลุงธงบุญสุข
มา
ครับนี่ลุงธง
มันก็มากินอยู่นี่แหละ
ถือว่า เป็นบุคคลตัวอย่าง ลุงธงพูดประจำว่า ไม่เคยคิดย่อท้อใช่ไหมลุงธง
โอ้จะย่อท้อทำไมอ่ะ ตราบใดยังมีชีวิต
ยังมีลมหายใจ
ทำกินได้เราทำเราไม่ต้องไปอะไร ได้เท่าไหร่
ยังมีสองมือกับอีกหนึ่งเท้าหนึ่งขา
เขาไปหากินเราทำได้อะ คนเราอะต้องท้อเกิดมาชีวิตสู้อย่างเดียวอะสู้แค่นั้นนะจะชนะ เราตั้งใจอะไรทำให้มันจริงมันก็ได้จริง ถ้าทำไม่จริงก็ไม่ได้ ถ้ามัวท้อไปหาซะไอ้พวกยาเสพติดมันไม่ดี เราทำกินเราดีกว่า เพื่อพ่อแม่พี่น้องเรา ลูกหลานเราอะไรก็
ตลอด20 กว่าปีมาที่ขาพิการนี่ ลุงไม่เคยท้อเลยใช่ไหมครับ
ไม่เคยเลย
สู้ชีวิตมาโดยตลอด
ก็รับตังก็ไปรับเบี้ยพิการก็เดินไปตลอด ไปหาหมอก็เดินไปตลอด ไปแล้วหนีแล้ว หนีแล้ว หนีหมดแล้ว เปรี้ยว
ครับ ลุงธงขึ้น้
ไอ
ที่สูงอย่างถนัดเลยครับนี่ท่านผู้ชม
ทำผานางคอยนะ
อ๋อ
แต่ไม่ใช่น้ำ
ครับลุงธง ลงไปเลี้ยงไก่ใต้ถุนบ้าน ซึ่งเป็นชานต่ำนะครับขึ้นมาอย่างสะดวกสบายแคล่วคล่องว่องไว ตอนนี้ กลับมานั่งถักแห เป็นชีวิตประจำวันอย่างนี้อยู่ทุกวัน
ทุกวัน
เนาะเป็นชีวิตประจำวัน
ทุกวัน
เช้ามา
ไปแล้วขึ้นมานั่ง
แล้วขึ้นมานั่งถัก
แล้วก็ทำกับข้าวแค่นั้นเอง
อ๋อทำกับข้าวกิน
ทำกับข้าวกินเราจะกินอะไรเราก็ทำอันนี้ทำไปแล้ว เราก็ทำงานนี้ประจำ ถ้าหมดของเขาเราก็ถังเราไว้ขาย
อ๋อถักไว้ขาย
ใช่ พอเขาที่เขาสั่งไว้หมดก็ถักทำของเราไว้ขาย ก็เห็นไอ้พวกน้องว่าจะวนมาใครทำมันไม่มาเนี่ย
ถักอวนด้วย
วน ไอ้
วันนี้เราได้คุยกับลุงธง บุญสุข พอได้รู้ความ ขยันอุตสาหะสู้ชีวิตของลุงธงก็ถือว่าเป็นคนสู้ชีวิต ช่องนาคบัวก็ขอขอบคุณลุงธงและท่านผู้ชมที่กด ติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ